นั่งจึงไปน้ำตาให้ตาให้หอไปเวิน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 เมืองผู้เงินดีละแมงข้างหน้าข้างหน้าละไก่แท้อีหลียากันกบปีวีปีวีแล้วสองมองน้ำอะมีจังละแมนหมดปังนั่งมองตาข้างจังบ่หมดมังแล้วโนลาไก่ห่างหลอกนั่นแล้วหลอกนั่นแล้วเอาปีกกับหางอีกซ้ำน้ำบ่พญาเอ้ยไล่ลวงงามถึงด่านฤาษีอันทุลีแมนย่อยกมาสการสามครั้งนั่งจึงบายเอาได้ทำอลกลำคากับผู้สาฝากไว้ฝากไว้ละไข่พี่สีทนห้าขบวนเวียนลัดต่อมาพายพี่พระบุนีองค์เจ้าทรงทำรับมา รับมาพอเตอเสร็จเรียบร้อย นั่งน้อยดอกสัง ลา นางจึงกล่าวอยู่กลางอากาศมองดูพฤกษาชาสะอาดมากนวลนวลและลำดวนมันช่างหอมยวนใจ นอนดอกคัดเข้าดอกขาวกลางพงกระดังงากลางดงหอยละหงกลางไพรนอนดอกพยอมันช่างหอมประหลาดเกตแก้วเบญจมา สะอาดสดใสให้คิดถึงสีทนพอคนมีกรรมนางจึงบินลงต่ำทำกลางสายป่า อกของมโนลา จะมวยมาลายสี ทนจ้า คือทอดอ้ายสีทนเด้ สีทนจ้ากลับมาหรือยังพอมาถึงเวียงวังพี่คงมวยมาลายไม่เห็นน้องอยู่ชมตรูคืนถิ่นตัวเอ๋ยฟ้าดินไม่ให้อภัยขอวอนเทวา จงมาปกปัก ให้สองเรารักพบกันครั้งใหม่ พระเจ้าช่วยดล สีทนยอดชูให้มาเป็นคู่อยู่กัน จนตาย ฟังเบิ่งสายใจเจ้าใจเจ้าสีทนหูข้าวโอ้ยนั่นแล้วสีน้ำออกนับนะขนางลาบ่นอตามนิทานแม่ละสิได้เอ็มพบพอกันบ่หรือใดหรือสิไปคนทางหาเงินกันซ้ำเพราะวิกรรมเว้นแล้วสิมาเห็นกันบ่รอทางฟังเถอะนาลุงป่าดอกยานี้ แม่มาเตีย